สวัสดีชาว YouTube วันนี้ Plotcard ดีใจมากๆที่ได้มีโอกาสกลับมาบันทึกเสียงอีกครั้ง Plotcard สารสื่อเสียงเรียงพล็อตหลากหลาย ขอนำเสนอเรื่องราวของนโปเลียน ฮิลล์ นโปเลียน ฮิลล์คือบุคคลที่พัฒนาตนเองสู่ความสำเร็จ และเป็นนักเขียนผู้ได้รับการยกย่องว่าประสบความสำเร็จเป็นอย่างมากที่สุดผู้หนึ่งในประวัติศาสตร์โลก เป็นผู้ปลูกฝังแนวคิดในการสร้างตัวตนให้ประสบความสำเร็จ ให้พบความมั่งคั่งร่ำรวย และมหาเศรษฐีมากมายทั่วโลก ต่างก็ค้นพบเรื่องจริงนี้ ผ่านการศึกษางานเขียนของนโปเลียน ฮิลล์นี่เอง หนึ่งในผลลัพธ์อันยิ่งใหญ่ที่งานเขียนของนโปเลียน ฮิลล์ได้สร้างไว้ก็คือ การจุดประกายความหวังให้ชาวอเมริกันนับล้านคน เริ่มการไล่ตามความฝัน หรือที่เรียกกันว่า American Dream ภายใต้ภาวะวิกฤตเศรษฐกิจและการเกษตรกรรม จนทำให้กลับมาเป็นมหาอำนาจยิ่งใหญ่ ด้วยประโยคหนึ่งที่เข้าถึงคนนับล้านที่ต้องการความสำเร็จก็คือ If you can conceive it and believe it, you can achieve it. แปลก็คือ ถ้าคุณสามารถที่จะฝันและเชื่อมั่นในความฝันนั้น คุณก็จะสามารถสร้างมันและทำมันได้สำเร็จ โดยที่หนังสือเล่มแรกของนโปเลียน ฮิลล์ก็คือ The Laws of Success เป็นหนังสือเกี่ยวกับวิชาความสำเร็จ ที่นโปเลียน ฮิลล์ได้รวบรวมข้อมูลจากการสัมภาษณ์ มหาเศรษฐี ผู้นำ และผู้คนที่ประสบความสำเร็จยิ่งใหญ่ระดับโลกหลายร้อยชีวิต ในตลอดช่วงระยะเวลากว่า 20 ปีที่ผ่านมา เมื่อมีคนอ่านหนังสือของเขาและเข้าใจอย่างถ่องแท้ และนำมาปรับใช้นำไปปฏิบัติอย่างจริงจัง จึงเกิดผลลัพธ์เช่นเดียวกันกับมหาเศรษฐีและคนที่สำเร็จมากมายดังกล่าว วันนี้จึงขอยกตัวอย่างวิธีการไปสู่ความสำเร็จสัก 3 ข้อเพื่อเป็นแนวทางให้กับผู้ฟัง plotcard นะครับ ข้อ 1 กำหนดเป้าหมายให้ชัดเจน เพราะวิธีการต่างๆนั้นย่อมเปลี่ยนแปลงได้ตลอดเวลา แต่สิ่งที่ไม่เปลี่ยนเลยก็คือ เป้าหมายหรือจุดประสงค์หลักที่เราต้องการทำให้ได้ให้สำเร็จ ฉะนั้นจงอย่ายึดติดกับเส้นทาง แต่จงโฟกัสที่เป้าหมายที่เราจะไปให้ชัดเจนที่สุด แล้วคุณจะพบเส้นทางที่เหมาะสมกับตัวคุณแน่นอน ข้อ 2 จงสร้างมิตรมากกว่าสร้างศัตรู มนุษย์จำเป็นต้องอยู่ร่วมกันในสังคม พึ่งพาอาศัยกัน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องใดก็ตาม หรือแม้แต่การทำธุรกิจให้ประสบความสำเร็จ ยิ่งจำเป็นจะต้องพึ่งพาทีมงาน พึ่งพาลูกค้า และอีกหลายปัจจัย ดังนั้นควรรักษาความสัมพันธ์อันดีกับผู้คนให้นานๆ ซึ่งจะทำให้คุณประสบความสำเร็จได้รวดเร็ว และยาวนานยิ่งขึ้น ข้อ 3 ชะตาชีวิตของคุณ คุณเท่านั้นที่เป็นคนกำหนดเอง ชีวิตที่เป็นอยู่ทุกวันนี้ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องดีหรือไม่ดี เป็นสิ่งที่คุณสร้างมันและกำหนดมันขึ้นมาภายในจิตใจของคุณเองตั้งแต่แรก ฉะนั้นวันนี้คุณได้มาฟัง plotcard แล้ว ผมอยากให้คุณได้เริ่มกำหนดชีวิตที่ดีใหม่ ในแบบที่คุณต้องการ เพื่อที่คุณจะได้มีความสุข มีชีวิตที่สำเร็จ และชีวิตคุณจะต้องดีขึ้น เริ่มจากวันนี้เลย และนับต่อจากนี้ไปอีกตลอดกาล ความสำเร็จ ความมั่งคั่ง ความร่ำรวยนั้นเป็นของคุณเสมอ ขอเพียงแค่คุณเชื่อมัน และเชื่อมั่นในตัวคุณเอง นี่เป็น 3 ข้อข้างต้นที่จะทำให้คุณพบกับชีวิตที่ดีได้ ฝากกดติดตาม ฝากกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ